สวัสดีค่ะ รายการตัวจี๊ดปรี๊ดข่าวมาแล้ววาสนานาน่วมค่ะ
ญาดา ศิริเดชค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมเราก่อนว่าวันนี้เราบันทึกเทปในวันวาเลนไท
วันวาเลนไทน์แต่เราไม่ใส่เสื้อสีชมพูหรือสีแดง
น์ เพราะเราไม่มี
เพราะเราเลยวัยนั้นแล้ว ไม่ใช่หรอกหนังหน้าไม่ได้
ไม่แล้วพี่ไม่มีด้วย แล้วพี่ไม่มีเสื้อสีชมพูเลยอ่ะ
หนังหน้าไม่ได้
เสื้อสีแดงมีไหมสีชมพูมีไหม
สีแดงไม่เคยมี
มีแต่สีชมพูใช่ไหม
สีชมพูอาจจะมีบ้าง
เมื่อก่อนเคยมีนานแล้วเป็น10 ปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้ใส่นานก็เลยไม่ได้ใช้
ก็เรียกว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์ไปแล้วกัน แต่คนที่จะ
ใช่
สุขที่สุดก็เห็นที่จะเป็นเศรษฐาทวีสิน
นายกเศรษฐา เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงใกล้วันช่วงวันเกิดพอดีไง
โอ้ ย
เพราะว่าวาเลนไทน์
เนี่ยมันผ่านแล้ววันบันทึกเทปเราเนี่ยมันผ่านไปแล้ว
ใช่ วาเลนไทน์ที่เราบันทึกเทปเนี่ยก็คือวันที่ 14 ก่อนใช่ไหมแล้วก็ 15 กุมภาพันธ์คือวันเกิดของนายกเศรษฐานะแต่ว่ารายการเราเนี่ยก็ออกวันที่ 17 แล้วนะ 17 แต่ว่าเราก็จะเล่าบรรยากาศให้ฟังนะคะ
ใช่ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะที่อาวุโสแหละ แล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็นำคณะรัฐมนตรีเป็นตัวแทนเนี่ยเอาแจกันดอกไม้อวยพรวันคล้ายวันเกิดของนายกรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะรองนายก ค่ะนะคะ
ซึ่งก็ชื่นมื่นจะบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยก่อนที่จะวันอังคารเนี่ยวันจันทร์นายกรัฐมนตรีก็เอาอาหารมาเลี้ยงสื่อ
อ๋อไก่กรอบอะไรเนี่ยเหรอ
ให้เหตุผลว่าช่วงตรุษจีนก็เลี้ยงกันสักหน่อยเหมือนปีใหม่คนจีนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่จริงๆก็คงจะเลี้ยงวันเกิดละมั้งเนอะ
คือจะเลี้ยงวันเกิดก็อาจจะเคอะเขินก็อะไรโอ้ยเอาอะไรมารู้ไหมไอศครีมนักตาลโตนด
แต่เขิน โอ้โห
ไอศครี มกะทิตาลโตนดของจังหวัดเพชรบุรี
อ่า
ซึ่งแบบ ลืมไอศครีมยี่ห้ออื่นไปเลย บอกเลยว่าต่อไปนี้ถ้าจะเลี้ยงไอศครีมที่ทำเนียบรัฐบาล
ต้องตาลตะโนด
ขอเป็นตาลโตนดแล้วเขาไม่มีแฟรนไชส์ขายด้วยนะ
เหรอ เหรอ
เขาขายเองขายตรงเดี๋ยวจะมาเปิดที่กรุงเทพและที่สยามดิสคัฟเวอรี่หรืออะไรเนี่ย
เฮ้ยรับเลยดิรับขอรับเป็นแฟรนไชส์เจ้าแรกไม่ขายเหรอ
ไม่เขาไม่ขายแฟรนไชส์ เดี๋ยวเขาจะมาขายที่สยามดิสคัฟเวอรี่
เพชรบุรี
อีกจุดหนึ่งเป็นเพชรบุรีก้อยน่าจะเคยกินนะเคยกินหรือเปล่า คือแบบว่ากินแล้วละมุนอร่อยมากมันหอมตาลหอมน้ำตาลโตนดอ่ะ
โอ้ย อ๋อเพราะปกติเราเวลานั้นเราจะกินน้ำตาลสดใช่ไหมแต่อันนี้เป็นตาลโตนด
ใช่ไอติมกะทิ อันนี้เป็นตาลโตนดคือแบบว่า
คือมันยังไงมันหอมกว่าปกติเหรอ
คือเคยเห็นน้ำตาลที่ตาลโตนดเนี่ยคือว่าน้ำตาล
หอมกว่าตาลทั่วไป น้ำตาลสดอะเคยกิน
มันทำจากยอดตาลหรือยอดมะพร้าวยอดตาล
อ๋อเขา แบบหยดมาเนอะ
ใช่ตาลโตนดอ่ะมันกินไอติมไปกินแล้ว กินเพลินอ่ะแต่ไม่ดีนะอ้วน
อ้วนหวาน
เพลินเลยอ่ะ
นานๆกินทีไม่เป็นไร
ก็คือเนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยเอามาเลี้ยง ที่อะไรนะ บุญมาเน็ต
อ๋อนายกกัมพูชา
คุณมาเน็ตมา เอามาเลี้ยงคือโดยสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนี่แหละ
อ๋อ โอ้เขาเป็นคนพบมา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง กระทรวงคมนาคมนี่ยังคิดว่าเขาจะอยู่อุดอยู่เลยเนี่ย
คมนาคม เออ
คมนาคมเนี่ยนะเอามาก็คือมาเลี้ยงแล้วบังเอิญวันนั้นนะคุณเศรษฐาเนี่ยนายกเนี่ยได้กินนิดนึงอร่อยแต่ยังไม่ได้กินเยอะไงหม
เออ อ่าอ๋อก็เลย
ด ก็เลยสั่งมาให้นักข่าวกินด้วย
อื ม อืม
แล้วก็มีไก่กรอบป้าแก้ว
อ่า
ส้มตำปูส้มตำไทยปลาร้าข้าวเหนียวน้ำตกหมู
เออ
อะไรอย่างเงี้ยโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินดิ่งมาเลยเดินดิ่งมาที่เรียกว่าเป็นนายกคนแรกเลยก็ว่าได้ที่มารังนกกระจอกถี่มาก
เออ อ่า
มา
เออ มาโดยใช่มาโดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าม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 า
เสวนา มาแบบทักทายมาแบบให้สัมภาษณ์มาแบบกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
คือความรู้สึกของเราอะเวลานายกมาคือเหมือนกับว่าเราอะอยู่ในรั้วบ้านแกใช่ไหมเหมือนอยู่ในรั้วบ้าน
ใช่
ก็เดินมาหาบ้านนี้มั่งเดินมาทักทายคนในบ้าน
คือแกเดินมาทักทายเขาเรียกว่าทักทายคนเขาเรียกว่าคนในครอบครัวเหมือนคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่ตัวเองเป็น
เออ
คนดูแลหมู่บ้านนี้ดูแลบ้านนี้อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็ลงมาร่วมรับประทานอาหารด้วยดิ่งไปหยิบอะไรรู้ไหมหยิบส้มตำไทย
ส้มตำ
แล้วก็ถึงจะไปทานไอติมไอติมเสร็จแล้วก็กลับมา
เอาวันนั้นมีไก่กรอบด้วยไม่ใช่เหรอ
กิน ไก่กรอบ
อ่า
ไก่กรอบป้าแก้ว
เออนั่นแหละอย่างดังเออ
ซึ่งเป็น signature ตั้งแต่สมัยอดีตรัฐบาล
นู้นก็ต้องไก่กรอบเออ
คุณยิ่งลักษณ์แล้ว แล้วก็กินข้าวเหนียวเราก็บอกว่าท่านนายกทาน ไก่สิอร่อยเขาบอกรู้แล้วว่าอร่อยทุกอย่างเนี่ยอร่อยหมดเลยไม่งั้นไม่สั่งมาให้กิน
อ่า อ่า นี่
ถึงได้สั่งมาให้กินกันไงก็พูดอย่างอารมณ์ดียิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ก็เรียกว่าคุณเศรษฐาก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า มีความใกล้ชิดสนิทสนมและมีสัมพันธภาพที่ดีกับสื่อที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็
อืม
สอดคล้องกับคำพูดที่บอกว่า สิทธิเสรีภาพสื่อไม่เคยไปริดรอนอะไรอย่างนี้ไงก็คือ
อ๋อในช่วงที่
ให้เกียรติซึ่งกันและกันในการทำงานแล้วถามอะไรมาก็ตอบถามอะไรมาก็ตอบแต่มีนะแอบตาเขียวถ้าไม่ตอบอ่ะ มีแอบตาเขียวอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ปีนี้
อ๋อ อ๋อ
ได้ข่าวว่าเนี่ยแถวต้นโศกนี่ใช่ไหมไล่บี้คุณเศรษฐามาเนี่ย
62 62 62 62อ้าวแหมวันเกิดก็นี่แต่ไม่เข้าใจว่าคนเป็นนายกอ่ะเขาตอบของขวัญวันเกิดเขาตอบกันได้อย่างเดียวเหรอสมัยลุงตู่ก็ให้ประเทศชาติสงบสุขสงบสุข
ใช่ให้ประเทศชาติสงบสุข เรานึกถึงหน้าลุงตู่ลอยมาเลยวันนั้นน่ะ
เอออันนี้คุณเศรษฐาก็บอกเหมือนกัน
สิ่งที่ขอ
เอออยากให้
ให้ประเทศชาติสงบสุข
สงบสุขแต่ว่าที่คุณเศรษฐาเพิ่มเติมแตกต่างไปจากลุงตู่ก็คือว่าคืออยากได้รับการสนับสนุนจากประชาชนเพราะว่า
ในฐานะที่ได้รับเลือกมาฉันทามได้รับเลือกมาจากพี่น้องประชาชนให้มาบริหารประเทศก็ยังคงอยากได้รับการสนับสนุนจากประชาชนตามที่ได้เลือกมา
ใช่เออ ใช
และก็อยากให้
่
ทำงานบรรลุล่วงอะไรประมาณอย่างนี้แหละ
เออ
แต่ว่าคุณเศรษฐาก็ยืนยันนะว่าในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยที่มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 314 เสียงเนี่ยสสเนี่ย ทุกวันนี้ 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการทำงานร่วมกันเนี่ยไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรทั้งสิ้นยกเว้นความเห็นต่างนะมันมีอยู่แล้วแต่พอได้พูดได้คุยกันก็เข้าใจ
ใช่ ใช่ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยไฮไลท์ในทางการเมืองอันนึงเนี่ยก็คือเรื่องของงานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลนี่แหละนะฮะ
ใช่ โดย
เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีช่วงค่ำนั่นแหละนายกรัฐมนตรีก็เหมือนกับว่าไม่ใช่เจ้าภาพนะนายกเรียกว่าเป็นแขกพิเศษก็ว่าได้ถือในฐานะหัวหน้าพรรค
ใช่เพราะว่า
แกนนำพรรคร่วมรัฐบาล
พรรคเพื่อไทยโดยคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นเจ้าภาพ
ใช่เพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีดำริตั้งแต่การกินเลี้ยงพรรคแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่
บ้านตานิด
บ้านตานิดไงคุณอุ๊งอิ๊งก็มี ดำริอยากจะให้สสเนี่ยมาได้เจอได้มา
ใช่จริงๆอะดีให้รู้จักกันมากขึ้น
สร้างสัมพันธ์ที่ดีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เฉพาะแค่หัวหน้าพรรคอย่างเดียวไม่ใช่เฉพาะแกนนำพรรคอย่างเดียวสสก็ควรจะมา เฮฮาปาร์ตี้
ใช
กันบ้างในลักษณะของแบบสบายๆ
่ ใช่แล้วจังหวะที่เลือกจัดเนี่ยก็คือ1เป็นช่วงใกล้วาเลนไทน์ใช่ไหม 2
สองช่วงฤดูตรุษจีนด้วยตรุษจีนด้วย
วันเกิด ใช่แล้วก็เป็นใกล้วันเกิดของนายกเศรษฐาด้วยเพราะฉะนั้นในงานเนี่ยถึงมีการ happy birthday คุณเศรษฐา
ใช่ตามภาพเลยคุณเศรษฐาโอ้โห
ตัดเค้ก
ตัดเค้ก
เออ
ร้อง Happy Birthday กัน
เออ
อย่างชื่นมื่น
ใช
เรียกว่าแกนนำพรรคร่วมเนี่ยก็ไปกันครบเลยไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยเสี่ยหนูอนุทินคุณชาดาไทยเศรษฐ์แล้วก็สมาชิกพรรคอะไรต่างๆพรรคพลังประชารัฐก็
่ มาหมด
คุณ บิ๊กบอส
บิ๊กป๊อตพลตำรวจเอกพัชรวาทกับเลขาธรรมนัส
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตรแล้วก็
แต่ ว่าฮะ
พรรครวมไทยสร้างชาติก็คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็
ใช่
คุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์ ก็ไป
ใช่ซึ่งงานนี้เนี่ยไฮไลท์เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 จุดนะจุดแรกก็คือ1เรื่องของ1คือวันเกิดฮะก็คือเป็นการรวมใจกันอวยพรวันเกิด
ถือโอกาสอวยพรวันเกิด
ให้นายกรัฐมนตรีอันที่2ก็คือเรื่องของ คุณอุ๊งอิ๊งที่ขึ้นเวทีพูดแล้วตบท้ายที่บอกว่าโอ้โห
ตบท้ายด้วยโอ้โห
เป็นประโยคที่ต้องโค้ดเลย
ต้องโค้ดนี่เอาคำโค้ดคำนี้เลยเพราะว่ายาดานี้แบบว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไง
ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ 20 เส้นเลยนะคะ
ยืนทอล์กเลย ขีดเส้นใต้เลยว่าประโยคนี้เนี่ยก็เรียกว่าเหมือนเราอาจจะได้ยินครั้งแรกๆของคุณอุ๊งอิ๊งเลย
เป็น ใช่ก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเฉลยคือยิ่งเป็นการทำให้สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันชัดเจนขึ้นจากคำพูดของคุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่ ประโยคสุดท้ายเลยที่คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นเวทีพูดในฐานะเจ้าภาพงานเลี้ยง
ค่ะ
ปาร์ตี้พรรคร่วมครั้งนี้ก็คือช่วงท้ายเลยคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าอย่างไรก็ตามก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย enjoy ในคืนนี้มากๆดีใจที่ได้มาร่วมกันและหวังว่าดินเนอร์ข้างหน้าจะอยู่ไม่ไกลเกินไปเราจะได้มีโอกาสมาคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นและทำงานด้วยกัน
อืม อ่า อืม
รับใช้พี่น้องประชาชนและพระเจ้าอยู่หัวของเราอย่างเต็มที่ต่อไป
นี่แหละนะฮะ
นี่คือประโยชน์ทิ้งท้าย
ประโยคสุดท้าย
ประโยคสำคัญเขาเรียกประโยคที่ต้องขีดเส้นใต้อย่างที่พี่เล็กบอก
แล้ว ใช่แล้วอย่าลืมว่าในงานนี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยใส่ คือใส่เสื้อเหลืองนะคือแต่วันนั้นเนี่ยวันอังคารเนี่ยครม.แต่งเหลืองอยู่แล้ว
แต่งเหลืองอยู่แล้ว
เพราะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่าทั้งปีนี้ซึ่งเป็นปีมหามงคลเนี่ยเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบของในหลวงเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะแต่งเหลืองทุกวันจันทร์และก็ในโอกาสที่เหมาะสม
ใช่
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า งานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้อยู่ในครม.แต่ก็แต่งเหลืองก็ตามคอนเซปต์ของช่วงนี้พอดีแล้วก็
อืม
เป็นห่วงที่สถานการณ์ทางการเมืองเรื่องความเคลื่อนไหวเรื่องป่วนขบวนเสด็จอะไรแล้วก็คุณเศรษฐาก็ออกมาประกาศจุดยืนว่าเรื่องของการปกป้องสถาบันการดูแลเรื่องของขบวนเสด็จเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพูดประโยคนี้ออกมาเนี่ยก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำนะถึงสถานการณ์ต่างๆแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงการที่คุณทักษิณได้กลับมาประเทศแล้วก็กำลังนับถอยหลังที่จะกลับออก
ออกมาพักผ่อน
มาอยู่บ้านพักโทษ
คือตอนนี้บนหน้าสื่อฟีดบนหน้าสื่อเราอาจจะเริ่มได้เห็นแล้วบ้านจันทร์ส่องหล้า
ใช่
ในตำนานจริงๆ
ใช่
จันทร์ส่องหล้าเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยเราก็อยู่ในตำนานนั้นเหมือนกัน
อ่า
จันทร์ส่องหล้าเนี่ยโอเคบ้านจันทร์ส่องหล้าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านคุณทักษิณเนี่ยเขาอยู่ข้างในอีกทีตรงซอยจรัสลาภ
ค่ะ
แต่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าจันทร์ส่องหล้ามีซุ้มประมาณ 2-3 ซุ้ม
อ่า
สร้างเอาไว้เป็นซุ้มสำหรับสื่อมวลชนไปเกาะติดสถานการณ์แล้วก็ซุ้มของทีมงาน
ค่ะ
ทีมรปภ.ทีมงานอะไรต่างๆแล้วก็ซุ้มผู้ดูแลจันทร์ส่องหล้าแต่บ้านคุณทักษิณเนี่ยต้องนั่งรถกอล์ฟเข้าไปอีกซอยหนึ่ง
อ่า
ซึ่งกำแพงก็จะสูงปิดมิดชิดอยู่พอสมควรเวลาคุณทักษิณจะมาก็จะต้องนั่งรถกอล์ฟมาที่จันทร์ส่องหล้าไฮไลท์คือก๋วยเตี๋ยวป๊อกแป๊ก
เออยังอยู่ไหมอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกแป๊กในตำนานไม่รู้จะยังอยู่หรือเปล่า
เออ วันก่อนเห็นน้องน้องพวกทีวีอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอะไรน่ะ
พวกน้องทีวีอ่ะเขาไปถ่ายภาพ insert เก็บกันไว้
บ้านจันทร์ส่องหล้า
แล้วเขาก็ไปส่องข้างในคือประตูแง้มอยู่เขาก็ส่องข้างในเขาบอกว่ามันดูร้างมากเลย
ก็ไม่ได้อยู่ไงฮะไม่ได้มีใครอยู่เขาไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่มีคนอยู่ ใช่เพราะว่าเขามีบ้านใหม่อยู่ตรงถนนตัดเส้นตัดใหม่นู่นใช่ไหมแล้วก็แล้วอย่างหนึ่งแต่ว่าคุณนุ้งอิงบอกเลยว่าเตรียมบ้านนี้เพื่อให้พ่อมาอยู่ตั้งแต่ตอนคุณพ่อกลับ
ใช่ ใช่เพราะว่าบ้านนี้เรียกว่าคุณพ่ออาจจะแบบว่าคิดถึง
เออ ชินชิน
และชินแล้วก็มันเป็นสัญลักษณ์
ใช่
มันเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เหมือนกับแสดงแสนยานุภาพของตัวเอง
ใช่เพ
ในจุดนั้น
ราะว่าในทางการเมืองแล้วเนี่ยเชื่อได้ว่าตั้งแต่นับถอยหลังเมื่อคุณทักษิณได้ออกจาก
จันทร์ส่องหล้า
โรงพยาบาลมาอยู่
มาอยู่
คือพักโทษเนี่ยมาอยู่บ้านเนี่ยก็คือ center ของอำนาจเนี่ยก็จะมาอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ก็เรียกว่าจันทร์ส่องหล้าอาจจะมีเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่จะดึงดูดแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นคีย์แมนทางการเมืองเป็น
อืม
เป็น head อะแหละเป็น head อะแหละ
คื อตอนนี้คนอาจจะมองว่ารัฐบาล center ต้องอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลใช่ไหมแต่เมื่อคุณทักษิณออกมาอย่างเต็มตัวคือที่ผ่านมาคนจะไปมองที่ชั้น14ว่าก็คือเป็น
ไม่ใช่แล้ว
center ที่โรงพยาบาลใช่ไหม่แต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อคุณทักษิณจะต้องกลับไปอยู่บ้านเนี่ยก็จะเป็น
ใช
center ของอำนาจแทนที่นี่ที่นี่ก็อาจจะเป็นอีกบทบาทหนึ่งแม้จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตาม
ออกในแนวของถ้าบ้านจันทร์ส่องหล้าก็ออกในแนวของที่ปรึกษาให้กับลูกให้กับ
Behind the scene เบื้องหลัง
พรรคเพื่อไทยหรือว่าการเมืองในซีกของพรรคเพื่อไทย
แล้วจะเห็นได้ว่าเมื่อวันประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยคุณเศรษฐาก็พูดประโยคที่แบบเหมือนคุณชี้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็คือนายกในอนาคตอีกแล้วว่า
ให้แนวทาง
ใช่บอกว่าคุณ ทักษิณเนี่ยเป็นนายกอดีตนายกที่คนไทยรักมากที่สุด
เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่อยู่มายาวนานและก็ทำคุณประโยชน์
ที่ นานที่สุดแล้วก็ได้รับความนิยมมากที่สุดหรืออะไรสักอย่าง
ให้ชาติมานานและเป็นและก็ได้รับความนิยมสูงสุดในประวัติศาสตร์ไทยนี่ใช้คำนี้เลย
สูงสุด นี่นายกเขาตั้งเองเลยแล้วพวกอดีตนายกที่ผ่านมาเขาจะมีใครแย้งไหม
ก็น่าจะเพราะว่า
ลุงตู่เขาจะแย้งไหม
ลุงตู่เนี่ยโอ้ย ประโยชน์แบบโอ้ย
ไม่ลุงตู่หรือว่า
เกินคำบรรยาย
FC ลุงตู่เขาจะบอกเฮ้ยไม่ใช่ทักษิณมั้งเป็นลุงตู่หรือเปล่า
คือมันของพันนี้มันมีเห็นต่างอยู่แล้วเพราะว่า
มันเรื่องความรู้สึก
อย่างคุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องในอดีตก็เรื่องในอดีตให้มันแล้วไป
ใช่ใช่
ซึ่งเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแล้วซึ่งกระบวนการทางกฎหมายอาจจะมีขั้นตอนพิเศษลัดเลาะมีบันไดเลื่อนมีอะไรก็ตามอะไรอย่างนี้นะ
อ่า อ่า อ่าอ่า อืม
เรียกว่าไม่ได้เดินตามแบบบุคคลทั่วไปอะไรอย่างนี้อาจจะมี อะไรที่พิเศษมามัน่ก็ต้องมีความแตกต่างไม่ต้องมีความคิด
ใช แล้วคุณเศรษฐาเนี่ยคุณเศรษฐาบอกว่าคือในเมื่อท่านมีลูกมีหลานมีลูกมีหลานเพราะฉะนั้นลูกอ่ะก็สามารถที่จะอะไรนะเอาคำแนะนำเนี้ยมาใช้ในการบริหารประเทศโดยเฉพาะคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
7 คน แนวทางดีๆ เพื่อไทย
แต่ว่าใช้คำว่าสามารถเอามาใช้ในการบริหารประเทศคือจริงๆเป็นหัวหน้า
เป็นแนวทาง
คือคงจะหมายถึงในอนาคตเพราะใช้คำว่าเดี๋ยวไงเดี๋ยวก็คือเมื่อเป็นนายกอันนี้ก็เหมือนเป็นการชี้ให้เห็นเลยว่าเตรียมซึ่งมันสอดคล้องกับท่าในงานเลี้ยงพรรคร่วมที่คุณอนุทินยืนประกบ
อืม อืม
คุณอนุทินกับคุณเศรษฐายืนประกบคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็ชี้ ชี้เนี่ยคือไม่ได้ชี้อะไรอ่ะว่าที่นายก ประมาณนั้น
เขาชี้แบบว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้คือตรงนั้นต้องบอกว่า
อ๋อ นึกว่า ว่าที่นาย ก
เขาจัดเอาไว้สำหรับถ่ายภาพที่รีแลก
แต่มุมนั้นดีนะ
ห้ามยืนแข็งๆเป็นทางการ
แล้วก็มีป้ายให้ถือด้วยเป็นข้อความ
มีป้ายมีพ็อปเขาเรียกมีพ็อปให้ว่าใครจะเลือกข้อความอะไรหรือใครจะอะไรคือแบบว่าตอนแรกนายกเนี่ยก็ยืนแข็งๆ
เออ
ทุกคนก็บอกโอ๊ยถ่ายภาพมันต้อง relax เอาแบบสบายๆเบาๆอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
คุณเศรษฐาไม่รู้จะทำอะไรก็เลยทำปากจูใส่
เหมือนจุ๊บไง
คุณอนุทิน ทำปากจูแบบใส่ถึงขนาดคุณอนุทินแต๋วแตกเลยอ่ะกรี๊
แบบโอ้โห
ดแบบคือตัวเองตั้งใจจะพูดอะไรบางอย่างไงแต่แบบพูดไม่ออกเลยเจอ
ไม่แล้ว ไม่แล้วทั้งคู่พร้อมใจกันปล่อยมือจากป้ายไง
ปล่อยมือจากป้ายกระเด็นหล่นคือแบบคุณเศรษฐาก็เขิน
ป้าย แบบ แล้วก็เดินกลับแล้วก็วิ่ง
คุณเศรษฐาก็นึกในใจ ฉันทำไปได้ยังไงส่วนหนูอนุทินก็คิดไม่ถึงว่านายกจะทำแบบนั้นถึงขนาดหัวเราะแต๋วแตกหลุดแต๋วแตกออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไปได้ยังไง ขาอ่อนเลยบอกขาอ่อนเลย
ขาอ่อนเลยขาอ่อนเลยอุ้ยสุดอุ้ย ไม่ใช่ว่าไปไปมามาเพิ่งค้นพบตัวเองกันหรือเปล่าวะเนี่ย
เพิ่งมาค้นพบตัวเอง ทั้งคู่
โอ้ค้นพบตอนแก่เนี่ยมันมีนะ
อย่านะเมียหรือว่าภรรยาทั้งคู่สวยโดยเฉพาะภรรยาคุณอนุทินคุณจ๋านี่สุดๆนะ
ไม่ ขณะเดียวกันภรรยาอาจจะบอกโอ้ดีใจ
<laughs>
เอาเป็นว่าบรรยากาศในวันนั้นเนี่ยนะก็เรียกว่าชื่นมื่นแต่ที่ชื่นมื่นที่เราเห็นได้ชัดชื่นมื่น่แบบชื่นมื่นแบบน่าจับตาดู
ใช อันนี้เป็นช็อตที่สองที่เราบอกว่าที่มีไฮไลท์ใช่ไหมหนึ่งคำพูดของคุณ อุ๊งอิ๊งแล้วมาช็อตคุณอนุทินกับ คุณเศรษฐาที่ดูแบบโอ้ยิ่งทำเป็นสัญลักษณ์ของความชื่นมื่นไอ้เรื่องในอดีตลืมกันให้ไปหมด
เขาพูดเลยนะว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะอยู่กันไป ยาวๆเดี๋ยวพี่เล็กพูดไปเดี๋ยวหา wording
ใช่ ซึ่งในส่วนนี้อันที่สองก็คือคุณอนุทินกับคุณเศรษฐาก็เหมือนแบบโอ้โหสัญลักษณ์นี้คือทำให้เห็นความสนิทสนมใกล้ชิดกันมากขึ้นสิ่งที่เคยอะไรเหยียบเท้าเหยียบตาปลากันมาในอดีตเนี่ยลืมไปแล้วก็มาประเด็นที่สามก็คือเรื่องของ นะฮะคุณสุชาติชมกลิ่นกับร้อยเอกธรรมนัส
โอ้ยบอก
โอ้โห งานนี้ใครจะไปคิดว่าคุณสุชาติชมกลิ่นจะมา
คือต้องเล่าบรรยากาศนิดนึงว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็จัดโต๊ะให้กับรัฐมนตรีซีกหนึ่งแล้วก็จัดโต๊ะให้ VIP มี2กลุ่มไงก็คือเป็นพวกรัฐมนตรีแล้วก็แกนนำและตรงนี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็อยู่ในวงอยู่แล้วแหละกับนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างนี้แต่พอเนี่ยหลังจากตัดเค้กตัดอะไรเนี่ยทุกคนก็จะรีแลกซ์ไงท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทักทายพวกสส
อ่า อ่า
อะไรนู้นนี้นั้นรับฟังความคิดเห็นบ้างคุยเฮฮาทักทายอ่ะตามเหมือนแบบตามปกติอ่ะ
อืม อืม
ร้อยเอกธรรมนัสก็ไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่งซึ่งโต๊ะนั้นเนี่ยคนที่นั่งใกล้ๆกันนั่งใกล้ๆเลยใกล้ไม่พอเอาหัวชนกันเอาหัวชนกันไม่พอปากจะจูบกันอยู่แล้ว
<laughs> เออ
อย่าได้เห็นนะกระซิบกันข้างหูกระซิบกันอยู่นั่นแหละ
กระซิบกระซาบเลยอย่างงี้
กระซิบเหมือนคนไม่เคยมีเรื่องกัน
เออ
คือแบบความผิดปกติเกิดขึ้น
ใช่
ตั้งแต่อะไรเกิดขึ้นตั้งแต่ลงไปรับด้วย
ใช่ตั้งแต่คุณสุชาติชมกลิ่นลงไปรับร้อยเอกธรรมนัส
ใช่ร้อยเอกธรรมนัสมาคือตอนแรกธรรมนัสเนี่ยมาถึงที่หลังใครก็เลยเราก็โทรถามว่าพี่นัทอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้โห เออ เออ
นายกก็มาแล้วทุกคนมาแล้วนะรัฐมนตรีก็มากันครบแล้วเหลือแต่พรรคพลังประชารัฐเนี่ย
อ่า อืม
มีกองยาวมีกองเพลอะไรเหรอต้องมีเรื่องผานาทีอะไร
<laughs> เออ
พี่นัทบอกกำลังจะถึงและใกล้จะถึงและอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมถ่ายรูปนะพี่นัทมันมีจุดถ่ายรูปนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  เออเออเออ
มาถึงธรรมนัสก็ถ่ายรูปโดยมีคุณสุชาติเนี่ยไป เออ
รอรับ
เขายังคิดว่าเขาอยู่พลังประชารัฐหรือเปล่าหรือเขามีความรู้สึกว่า
หรือเป็น
ผูกพันกับพลังประชารัฐ
หรือมันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างเปล่าว่า
แต่ตอนพีรพันธ์มาไม่เห็นไปเดินรับนะ
ใช่
ไม่เห็นยาดาไม่เห็นนะอาจจะไปรับหรือเปล่า
อย่า เดี๋ยวต้องย้ำคุณผู้ชมก่อนว่าคุณสุชาติชมกลิ่นสถานภาพคือยังอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคที่เคยเป็นพรรคที่ลุงตู่เคยอยู่ปัจจุบันเนี่ยคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ยังอยู่แล้วก็ยืนยันมาทุกครั้งจนเมื่อคืนนี้ก็ยืนยันว่าจะยังไม่ย้ายพรรคแต่ด้วยสัญลักษณ์บางอย่างที่
แต่ไม่ได้นั่งอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ
ใช่แต่ปรากฏว่าดูมาดูดีงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับร้อยเอกธรรมนัสมันก็เกิดคำถามว่าเขาไปจูบปากกันเมื่อไหร่ นี่เดี๋ยวต้องไปแคะมาแล้วมันมี
เดี๋ยวเราจะไปแคะมา
อะไรต่อเนื่องตามมาหรือเปล่าว่าในอนาคตอาจจะมีการย้ายกลับบ้านเดิมหรือเปล่า
ใช่แต่ยาดา
พรรคพลังประชารัฐ
ด้วยความที่เห็นเนี่ยนะ
อืม
ถ้ามีการคุยกันมาก่อนหน้านั้นยาดาเชื่อว่าอาจจะไม่นั่งกันนานขนาดนี้
อืม
มันนานผิดปกตินานจนแบบไม่ลุกไปไหน
อ๋อเหมือนกับไม่ได้คุยกันเลย
เหมือนไม่เคยได้คุยกันมาก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องมีราวกันแล้วก็แตกกันมาอะไรอย่างเงี้ยนั่งคุยกันกระซิบนั่งคุยกันแต่พี่นัทเนี่ยหน้าออกจะแบบ
เออ
นิ่งๆเหมือนใช้ความคิดในการพูดในการคุย
จำ
เช่นเดียวกับคุณสุชาติก็เหมือนนิ่งๆใช้ความเหมือนเคลียร์ใจกันน่ะถือโอกาสเคลียร์ใจ
ฮะ จำได้ไหมก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสุชาติชมกลิ่นตกเป็นข่าวตอนหมูเถื่อนไก่เถื่อนอะไรอ่ะแล้วก็เหมือนบอกว่ามีข่าวว่าเหมือนจะโดนเล่นแล้วคุณสุชาติเนี่ยก็มีการโพสต์แล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อว่าเหมือนกับโฟกัสไปว่ามีคนจะเล่นงานตัวเองอ่ะประมาณนั้นอ่ะซึ่งไม่รู้ว่าหมายถึงใครแหละแต่ถ้าด้วยอะไรปัญหาเก่าในทางการเมืองเนี่ยคนก็ไปคิดโยงกับร้อยเอกธรรมนัสเพราะมันเป็นของกระทรวงเกษตรด้วยไงใช่ไหมซึ่งเขาก็อาจจะมีการเคลียร์ใจกันเรื่องนี้มาก่อนในระดับหนึ่งหรือเปล่าว่ามันไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม ยาดาว่าอันนี้เป็นแค่ขั้นตอนขั้นแรก
อืม เออ
เดี๋ยวมันจะต้องมี step ต่อไป step ต่อไปคือการชักชวน
อื ม
กลับเข้าบ้านเก่า
กลับบ้าน
กลับบ้านเก่าอีกแล้วกลับบ้านเดิม
กลับบ้านหลังเดิม
บ้านหลังเดิมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะถ้าจะกลับไปมันก็ต้องมีกฎกติกา
ใช่ใช่
คือจะมาแสดงอิทธิฤทธิ์แบบเดิมมันก็ไม่ได้แล้วเพราะวันนี้ไม่มีลุงตู่คอย
อ่า
ช่วยแล้วนะเหมือนกับว่าคุณน่ะ คือไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติแล้วถ้าจะกลับมาเนี่ยมันก็ต้องอยู่ภายใต้กฎกติกาของพรรคพลังประชารัฐเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เชื่อได้ว่าการเมืองเนี่ยมันไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรแล้วร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเขาก็ลักษณะที่ว่า
จริง
คือ เขาเรียกว่าอะไรเจ็บแล้วจำอะไรตอนนั้นนะ
นักเลง อะไร จำนาน
จำนานแต่ว่าถ้ารู้จักขอโทษขอโพยกันหรือว่าเคลียร์ใจกันอะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อได้ว่าก็สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้
เออ อืม
เพราะว่ามองในอนาคตวันข้างหน้าเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นแค่เลขาพรรคก็ได้
ใช่แล้วเราอย่าลืมว่ายุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยที่พลเอกประวิตรออกมาย้ำหลายรอบเนี่ยว่าจะเป็นอนุรักษ์นิยมที่ทันสมัยและไม่ได้ทำเพื่อหวังการเลือกตั้งคราวหน้าแต่จะเอาตั้งแต่รอบนี้เนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนว่าลุงป้อมยังสู้อยู่แล้วร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยอาจจำเป็นที่จะต้องพื้นที่ชลบุรีเนี่ยถ้าไปคำนวณคะแนนก็คือในมุ้งของ
คือถ้าบวกกันแล้วมันชนะ
ใช่ ใช่ถ้าไป เอาคะแนนมานับรวมกันเนี่ยมันได้ไงมันยังสู้ไหว
มันได้มันสู้ได
อันนี้มันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าร้อยเอกธรรมนัสอาจจะต้องยอมลืมเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะพยายามหาเสียงเพิ่มในพื้นที่ที่คิดว่าจะสู้ได้
้ คือวันนี้เนี่ยนักการเมืองกับนักการเมืองก็อาจจะคุยกัน เขาเรียกว่าคุยกันแบบเปิดอกคุยกันแบบผลประโยชน์ที่รู้กันไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
อืม เออเออ
แต่ณวันนั้นเนี่ยมันมีทหารอยู่ตรงกลางไง
เออ
การจะทำอะไรเนี่ยมันรู้สึกแบบมันไม่สุด
อืม
นักการเมืองคนนี้ก็ยัง มีทหารยังมีอำนาจอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่กล้ากันแต่วันนี้เนี่ยมันเป็นการเมืองกับการเมืองการเมืองก็แก้ด้วยการเมืองเนี่ยเชื่อว่ามันน่าจะเดินไปด้วยกันได้
อืม อืม
โดยที่แบบว่าไม่ได้มีอะไรที่มาทำอยู่ตรงกลางคอยแบบ เป็นอะไรล่ะเขาเรียกว่าเป็น <laughs> จะบอกว่าเป็นมารนักการเมือง
<laughs> ได้
<laughs> ก็กระไรอยู่
พูดไปเลย
อ๋อเหรอจะเป็นมารนักการเมืองอะไรก็กระไรอยู่
เออ เป็นอุปสรรคอ่ะ
ลุงตู่น่ารักนะอย่าว่าลุงตู่
ไม่เขาหมายถึงแบบเชิงทหารไงไม่ได้หมายถึงลุงตู่อย่างเดียว
นั่นแหละก็เลยแบบว่าไม่กล้าที่จะทำอะไรออกตัวเต็มร้อยเพราะก็
เออ
ยัง
เพราะ
กลัวอำนาจและบารมี
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอำนาจทหารในเชิงที่แบบเป็นทหารเป็นกองทัพเนี่ย
กลับเข้ากองเข้ากองไป
มันลดลงแล้วแล้วก็โอเคแต่อำนาจในเชิงว่าสายอนุรักษ์นิยมเนี่ยยังคงอยู่แต่เพียงแต่ว่าเขามีดีลกับทางคุณทักษิณกับทางเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาหรือเป็นศัตรูอะไรกันนะเพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้ก็รอจับตามองว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยอันใกล้ของคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยจะได้กลับไปอยู่บ้านป่ารอยต่อหรือเปล่า
ใช่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็เชื่อได้ว่า คุณสุชาติเนี่ยก็ต้องมีความพยายามแหละที่จะกลับมาให้ได้
ใช่คือแก้มือใช่ต้องแก้มือ
แต่ก็ต้องเข้าให้ถูกทาง ต้องเข้าให้ถูกทาง
อ่ะแต่
มอง
ฮะ อ่ะ
ไปดิ
ก็นี่ไง
คือจะกลัวจะเลยร้อยเอกธรรมนัสไปไง
ใช่กำลังจะเลี้ยวเข้า
ฉายาเขาอะเราให้ฉายาเขาใหม่แล้วนะ
นี่จะบอกว่าวันนั้นเนี่ยแล้ววันไองานเลี้ยงเนี่ยช็อตเด็ดอีกอันหนึ่งคือทุกคนโฟกัสไปที่ร้อยเอกธรรมนัสทั้งขึ้นเวทีร้องเพลงทั้งท่าแดนซ์ทั้งอะไร
โอ้
เขาดู happy มีความสุขคือต้องบอกว่าเป็นยุคที่ร้อยเอกธรรมนัสเฟื่องฟูมาก
ญาดาเดินออกเลยญาดาเขิน ใช่
คือโอเคในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยร้อยเอกธรรมนัส
นั่งตรงข้ามกับนายกเลยนะ
ใช่คือ
นั่งตรงข้ามโต๊ะเดียวกัน
ใช่เราย้ำมาเสมอว่านายกเศรษฐาเนี่ยให้เกียรติร้อยเอกธรรมนัสอะไรอะไรคือเขาก็ฝ่าฟันกันในช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลอะไรด้วยกันมานะแล้วก็ให้เกียรติแล้วที่สำคัญก็คือว่าเราต้องยอมรับว่าห้วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสก็ถือว่า คือโดนไปเยอะตั้งแต่โดนปลดออกจากเป็นรัฐมนตรี
กระอากกระอากหลังเต็มเลือดเลือดเต็มหลัง
ใช่ แล้วก็คือเหมือนกับว่าโอเควันนี้เนี่ยโอเคร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คือเลิกแล้วต่อกันอาจจะไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกันแต่โดยความรู้สึกของร้อยเอกธรรมนัสนะมันเหมือนเอาทหารที่มันเป็นออกไปแล้วอ่ะใช่ไหมออกไปจากการเมืองเนี่ยเหมือนวันนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะเดินหน้าเคียงข้างไปกับพรรคเพื่อไทย
อืม ใช่และ
เพียงแต่ว่าไม่ได้ย้ายเข้าพรรคแค่นั้นเอง
ใช่แต่เขาเป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าไม่ย้ายเข้าไปพรรคเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยราศีไอ้
ใช่ดีกว่า
บารมีดีกว่าการต่อรองได้มากกว่ารัฐมนตรีอะไรสามารถต่อรองได้แต่ถ้าเข้าไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเรียบร้อย
ใช่ เป็นมุ้งหนึ่งเป็นแค่มุ้งหนึ่งในเพื่อไทย
เรียบร้อยแล้วก็คนในเพื่อไทยก็โอ้โหไม่ใช่น้อยนะเยอะนะ
ใช่เพราะฉะนั้นการที่จะเพิ่มอำนาจการต่อรองให้มากขึ้นก็ต้องให้มีสสให้ได้มากขึ้น
อืมนะ
เพราะว่าอะไรป่ะเดี๋ยวถ้ากรณีว่าเรื่องของคดีของพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าเกิดการโดนยุบพรรคขึ้นมา1 การย้ายพ้รรค2การเลือกตั้งซ่อมนี่แหละเชื่อได้ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยรอจุดนี้อยู่ร้อยเอกธรรมนัส่ก็รออยู่
เอาแล ว ใช เราก็เชื่อได้ว่าร้อยเอกธรรมนัสน่าจะเล็งๆแล้วก็ช้อปปิ้งคนที่
ใช่
มีศักยภาพและคนที่ไม่เกเรและคนที่ไม่มีความสุ่มเสี่ยงเอาเข้ามาอยู่ในพรรค
แล้วถ้าเจรจากันได้นะเช่นเพื่อไทย
พลังประชารัฐ
รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเนี้ยใช่ไหมในบางพื้นที่อ่ะจริงๆไอหัวเนี่ยเดี๋ยวจะโดนข้อหาหัวแต่ว่ามันก็ต้องมีการเหมือนหลบทางกันอะไรอย่างนี้
มีเทคนิคมีเทคนิคมีเทคนิค
เพื่อที่จะเอาชนะในส่วนของพรรคก้าวไกลใช่ไหมฮะในการเลือกตั้งซ่อม่ที่หากพรรคก้าวไกลเขาไม่อยู่หรือว่าเขาโดนยุบมานะฮะ
อืม ใช อืม ตอนนี้เราตั้งฉายาร้อยเอกธรรมนัสแล้วนะ
ว่า
พญานาคพ่นไฟ
อ๋อ ใช่พอพูดคำว่าพญานาคพ่นไฟตอนนี้
กระทรวงเกษตรเป็นพญานาคไง
กำลังจับตามองแหละที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าพ่นไฟจนไฟไหม้กระทรวงไปรอบหนึ่ง
เออก็พญานาคพ่นไฟพ่นตรงเป้าด้วยนะ
ใช่อ๋อห่าง 30เมตรใช่ไหมห่าง 30เมตร
ตรงเป้าเลยนะเออ ห้องทีมงานของคุณชัยยาพรหมมาเออนะ
เพราะว่าคุณชัยยานี่ก็ถูกจับตามองนะว่าปรับครม.ครั้งนี้เนี่ย
น่าจะไม่ได้อยู่แล้ว
จะยังอยู่ที่เดิมหรือว่าจะไปอยู่ที่อื่นหรือว่าจะหลุดไปเลย
น่าจะหลุดไปเลยหรือเปล่า
เพราะว่า ก็มีปัญหากับร้อยเอกธรรมนัสแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยเขาจะพยายามสยบ ด้วยการร้องเพลงด้วยการกอดคอกัน2คน3คนรัฐมนตรีช่วย
นั่นหลังจากนั้นก็พ่นไฟเลยไง
ใช่ เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่กำลังถูกจับตามองว่าเดี๋ยวปรับครม.เนี่ยกระทรวงเกษตรจะมีแผ่นดินไหวหรือเปล่าพญานาคพลิกตัวหรือเปล่า
พญานาคจะพ่นไฟอีกรอบหนึ่งเออนะ
อันนี้จับตามองไว้เพราะว่าอย่าลืมว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเรื่องของพลังอำนาจในการต่อรองความสนิทสนมกับนายกรัฐมนตรีหรือแม้แต่คุณทักษิณเองเนี่ยก็เรียกได้ว่านะต้องอยู่ในเบอร์ต้นๆอ่ะ
ใช่แล้วร้อยเอกธรรมนัสบอกเลยว่าเวลาทำอะไรเนี่ยเดินเงียบ เดินเงียบแล้วแบบ ต่อให้เราเห็นนะต่อให้เรารู้ว่าร้อยเอกธรรมนัสไปทำอะไรร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่ยอมรับนะว่าเอ้ยไม่ได้ทำไม่ได้รู้เรื่อง
ใช่
เออเหมือนกับว่าเขาจะเดินเงียบมากเขาจะเดินเงียบมากเดินนิ่งเดินนิ่งเดินสไตล์สีเทานิ่งๆอ่ะ เออนั่นแหละ